ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อม แด่พระธรรมอันเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วและขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ มีพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์ด้วยเสียงเก้า สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมาอ่าน พุทธพจน์อริยสัจจากพระโอษฐ์ ภาคต้นให้กับกัลยาณมิตรได้สั่งสมสุตตะกันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาอ่าน เรื่องของ อริยสัจจากพระโอษฐ์จงบวชเพื่อรู้ความดับทุกข์เหมือนเขาทั้งหลายผู้บวชแล้วโดยชอบภิกษุทั้งหลาย กุลบุตรทั้งหลายในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต ได้ออกจากเรือนบวชแล้วเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนโดยชอบกุลบุตรทั้งหมดนั้นได้บวชแล้ว เพื่อการเรียนรู้เพื่อการรู้ยิ่งตามความเป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ภิกษุทั้งหลายกุลบุตรทั้งหลายในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต จะออกจากเรือนบวชแล้วเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนโดยชอบ กุลบุตรทั้งหมดนั้นก็จักบวชเพื่อการรู้ยิ่งตามความเป็นจริง ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่างภิกษุทั้งหลายกุลบุตรทั้งหลายในการ เป็นปัจจุบันนี้ก็ออกจากเรือนบวชอยู่เป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนโดยชอบ กุลบุตรทั้งหมดนั้นบวชอยู่เพื่อการรู้ยิ่งตามความเป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่างสี่อย่าง เหล่าไหนเล่าสี่อย่างคือความจริงอันประเสริฐเรื่องทุกข์เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์เรื่องความดับไม่เหลือแห่งทุกข์และเรื่องทาง ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามความเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์และนี่เป็นทางดำเนินให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้เถิด อันนี้คืออริยสัจสี่นะครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ อริยสัจสี่มีอะไรบ้างมีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์คืออะไรทุกข์คือความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจความเกิดความแก่ความเจ็บความตายก็เป็นทุกข์นะครับสาเหตุแห่งความทุกข์ก็คือ เอ่อกาม กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา กามตัณหาคืออะไรกามตัณหาคือความ ใคร่ในกามกามคุณทั้งหลายเนี่ยคือในรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสและอารมณ์ต่างๆเนี่ยนะครับนี่เป็นกาม กาม กามตัณหาภวตัณหาคือความอยากมีอยากเป็น อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ก็เป็นภวตัณหาวิภวตัณหาคือเมื่อเป็นแล้วก็ไม่อยากเป็นนะครับ ความไม่อยากมีอยากเป็นนี่คือสาเหตุแห่งความทุกข์นิโรธคือความดับทุกข์นิโรธคือความดับทุกข์นะครับการจะดับทุกข์ได้นั้น พระพุทธองค์ แสดงแนวทางไว้สี่แปดอย่าง นะครับแปดอย่างนั้น เขาเรียกว่าอริยสัจสี่มีมีเขาเขาเรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดนะครับ เขาเรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดมีอะไรบ้างอริยมรรคมีองค์แปดประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบ เห็นชอบในอะไรเห็นชอบว่าการเกิดการแก่การเจ็บการตายนั้นเป็นทุกข์นะครับ อริยสัจสี่ เป็นการเกิดการแก่การเจ็บการตายนั้นเป็นทุกข์เขาเรียกว่า อริยมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิสองสัมมาสังกัปปะมีการดำริชอบดำริชอบอย่างไร ดำริชอบคือดำริที่จะออกจากทุกข์นะครับ ดำริที่จะออกจากทุกข์ อันที่อันที่สามคือสัมมาวาจามีวาจาชอบก็คือ วาจาชอบนั้นคือ มีวาจาชอบนั้นอย่างไรมีวาจาชอบก็คือ งดเว้นจากการพูดปดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดนะครับ อันที่ สี่สัมมากัมมันตะมีการกระทำที่ชอบการกระทำที่ชอบนั้นเป็นอย่างไรการกระทำที่ชอบคือเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์และประพฤติผิดในกาม แล้วก็สัมมาอาชีวะมีการประกอบอาชีพชอบนั้นเป็นอย่างไรประกอบอาชีพชอบก็คือ การงดเว้นจากการ ประกอบอาชีพในทางที่ผิดอย่างเช่น ประกอบอาชีพในการฆ่าสัตว์มาขายอย่างเงี้ยนะครับลักทรัพย์ฉ้อโกงคนอื่นเขาอย่างเงี้ย หรือว่า หรือว่าการ การค้าในปัจจุบันก็คือการค้ายาเสพติดการค้ายาบ้า เฮโรอีนฟิน กัญชงกัญชาที่มันผิดกฎหมายทั้งหลายเลยเนี่ย การประกอบอาชีพในทางที่ งดเว้นนะครับการประกอบอาชีพในทางที่ผิด สัมมา อาชีวะคือให้ สัมมาอาชีวะคือการประกอบอาชีพในชอบก็คือการที่อย่างอย่างถ้าเป็นพระก็คือบิณฑบาต ในการเลี้ยงชีพนะครับภิกขุภิกขุภิกษุเนี่ยแปลว่าผู้ขอนะครับขอจาก ประชาชนทั่วไปขอจากอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเรียกภิกขทาสในความขอนะครับเป็นภาษาบาลีภิกขุ อ่าคือเป็นผู้ขอเนี่ยต่อ อ่าต่อไปนะครับอ่าสัมมาวายามะมีความเพียรพยายามชอบมีความเพียรพยายามชอบอย่างไรเพียรพยายามชอบที่จะสร้าง สร้างเหตุให้ออกจากทุกข์ก็คือประกอบกุศลนะครับประกอบมีความเพียรที่จะ ประกอบกุศลกุศลใดที่ ไม่จะ ยังไม่เจริญให้เจริญนะครับกุศลใดที่เจริญแล้วที่มีแล้วให้รักษาไว้นะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าเพียรที่จะประกอบการกุศลนะครับ สัมมาวายามะความเพียรพยายามชอบเพียรพยายามที่จะหาทางที่จะออกจากทุกข์นั่นเอง สัมมาสติ คำว่าสติคือพระพุทธองค์หมายถึง มีสติระลึกชอบในกายในเวทนาในจิตในธรรมนะครับกายเวทนาจิตธรรมนี่แหละนะครับเขาเรียกว่าสัมมาสติมีสติในกายรู้ตัวอยู่เสมอคิดอะไรจะพูดอะไรจะทำอะไรก็รู้ตัวอยู่นะครับ มีมีสติอยู่ในกาย นะครับอยู่ในกายมีสติเวทนามีเวทนาเกิดขึ้นก็รู้ว่าเวทนาเกิดขึ้นอย่างเงี้ย เวทนาจิตจิตคิดฟุ้งซ่านก็รู้ว่าจิตคิดฟุ้งซ่าน ธรรมธรรมารมณ์คือ จิตมี อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเช่นนิวรณ์ห้าก็ให้มันรู้ให้มีสติรู้อยู่ตลอดนี่เขาเรียกว่าสัมมาสตินะครับ สัมมาสมาธิคือการตั้งใจไว้ชอบนั้นหมายพระพุทธองค์หมายถึงการ มีสมาธิตั้งจิตไว้ใน ปฐมฌานการทำสมาธิภาวนาในปฐมฌาน มีวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาเนี่ย เขาเรียกว่าในในฌานสี่นะครับปฐมฌานทุติยฌานตติตติยฌานแล้วก็จตุตฌานนะครับ นี่เขาเรียกว่า มี สมาธิใน สัมมาสมาธินะครับพระพุทธองค์ก็หมายถึงว่าฌานสี่อันนี้คือเป็นสัมมาสมาธิ นะครับเป็นสัมมาสมาธิฌานสี่เหล่านี้เป็นสัมมาสมาธิที่สามารถที่จะ พ้นทุกข์ได้นะครับโดยการพิจารณา พิจารณาตามความเป็นจริงพิจารณา เมื่อมีสมาธิแล้วก็สามารถพิจารณาร่างกายเราเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตามันไม่สามารถควบคุมได้ไม่ให้มันป่วยก็ไม่ได้ นะครับมันไม่ให้มันเป็นไปเพื่ออาพาธก็ไม่ได้มันก็จะเป็นไปเพื่ออาพาธเพื่อการเจ็บการป่วยเนี่ยเขาเรียกว่าอนัตตานะครับอนัตตาคือการไม่สามารถควบคุมมันได้มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่มันดับไปนะครับมันเป็นธรรมดาของมันนี่คือ อริยสัจสี่ที่พระพุทธองค์ให้เรียนรู้เอาไว้นะครับ วันนี้ก็คงจะได้เรื่องของจงบวชเพื่อรู้ความดับทุกข์เหมือนเขาทั้งหลายผู้บวชแล้วโดยชอบก็คือการบวชทุกครั้งเนี่ย การบวชของกุลบุตร ทั้งหลายเนี่ยกุลบุตรกุลธิดาทั้งหลายจะต้องบวชเพื่อออกจากทุกข์นะครับไม่ใช่บวชเพื่อสะสมบวชเพื่อรู้อริยสัจสี่อย่างเช่นเราได้ยินข่าว ว่ามี ระดับ พระสังฆระดับพระสม พระเขาเรียกว่าพระ พระเทพพระธรรม พระที่มียศถาบรรดาศักดิ์สูงๆเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะ อำเภออย่างเงี้ย สิบสามกว่ารูปที่โดนสึกไปเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย ในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมา ล้วนแล้วแต่บวชเพื่อสั่งสมกิเลสนะครับไม่ได้บวชเพื่อที่จะออกจากกิเลสไม่ได้บวชเพื่อจะให้รู้อริยสัจสี่ บวชเพื่อละกิเลสไม่ได้เป็นอย่างนั้น พระพุทธองค์จึงไม่สรรเสริญนะครับ พระพุทธองค์จึงไม่สรรเสริญดังนั้นการบวชที่ดีก็คือการละบวชเพื่อละ พระพระพุทธเจ้าเนี่ยออกจากวังไปนะครับออกจากวังไป สละราชสมบัติสละ ความสุขสบายไปเพื่อที่จะแสวงหาความหลุดพ้น จากทุกข์ทั้งหลายแหล่เนี่ย แสวงแสวงหาโมกขธรรมธรรมเป็นที่หลุดพ้นพระพุทธเจ้าออกบวชไม่ได้ออกบวชเพื่อยศถาบรรดาศักดิ์อีกต่อไปแต่พระพุทธองค์เนี่ยออกบวชเพื่อสละ โลภะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลงราคะโทสะโมหะบวชเพื่อสละกิเลสออกจากใจ เพื่อทำให้เป็นอิสระจาก ตัณหาเหล่านี้นะครับ อันนั้นพระพุทธองค์จึงเป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยปัญญาธิคุณพระมหากรุณาธิคุณและพระบริสุทธิคุณปัญญาธิคุณพระมหากรุณาธิคุณพระ บริสุทธิคุณพระพุทธองค์จึง บริสุทธิ์ พร้อมแล้วที่บุคคลทั่วไปเทวมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย พึง น้อมสักการะด้วยเสียงกล้าวนะครับ เจ้าก็จะได้เป็นบุญเป็นกุศลแก่บุคคลแก่เทวดานั้นๆนะครับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้เดี๋ยว เรา มาทำสมาธิภาวนากัน สักครู่นะครับเพื่อให้ได้เข้าถึงพระโสดาบัน เพื่อให้ได้เข้าถึงปริยัติปฏิบัติปฏิเวทพร้อมกันนะครับ ทำสมาธิภาวนา หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหรือกำหนดลมหายใจหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ มีสติอยู่นะครับหรือว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังหรือพุทโธ บริกรรมพุทโธก็ได้นะครับตามแก่ถนัด เคสมควรแก่เวลานะครับเรามา ลากรรมฐานกันนะครับสาธุภันเตกาแด่พระผู้เป็นเจ้าผู้ประเสริฐบัดนี้ผู้ข้าได้ภาวนา พุทธานุสติกรรมฐานเจ้าประมาณตอนนี้แล้วเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแต่ดีลีแด่เถิด แผ่เมตตาครับสัพเพสัตตาสัตตาหุตุอเวราสุขชีวิโนขอสัตว์ทั้งหลายจงผู้ไม่เวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ ดำรงชีพอยู่อย่างมีความสุขเถิดกตังบันยังพลังไมหังสเพภาคีพระวันตุเตขอให้สัตว์ทั้งสิ้น ได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไว้แล้วนี้เถิดบุญกุศล เราอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับ ทหารของไทยเราและบุคคลผู้ได้รับผลกระทบจากภาวะสงคราม ไทยกับกัมพูชาหรือว่าเขมรกันนะครับเราพวกเราในฐานะที่อยู่ในประเทศไทย ขอ เป็นกำลังใจให้กับทหารกล้าทุกคนนะครับ รักษาธิปไตยของไทย และบุญกุศลที่ ข้าพเจ้าได้กระทำได้ภาวนาได้เจริญศีลในวันนี้รักษาศีลแปดเนื่องในวัน ขึ้นสิบห้าค่ำวันพระใหญ่แล้วก็ได้ ได้สาธยาย นะครับอริยอริยสัจจากพระโอษฐ์ ให้กับกัลยาณมิตรได้สดับรับฟังได้ภาวนา ทานศีล ได้กระทำ ดีแล้วนะครับทานศีลภาวนาอันข้าพเจ้าได้กระทำไว้ดีแล้ว ขอน้อมอุทิศให้กับเหล่าทหารกล้าที่เสียชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของไทย และก็ขอแผ่ไปถึงบุคคลผู้ได้รับผลกระทบได้เสียชีวิต จาก การโจมตีของฝ่ายกัมพูชา ที่ทำให้เสียชีวิตไป ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงได้รู้จงได้ทราบจงได้อนุโมทนา จงได้ถึงแก่ท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีสุคติเป็นที่ไป อย่าได้ ห่วงหาอะไรใน สิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ขอให้ท่าน ไป รับส่วนบุญส่วนกุศลของท่านที่ท่านได้กระทำไว้ดีแล้ว บุญกุศลเหล่านี้จงแผ่ไปถึงท่านขอให้ท่านได้เข้าถึงสุคติ ต่อไปท่านเกิดในชาติใดขอให้ท่านนั้นได้เกิดในภพในภูมิที่ดีเกิดมาพบพระพุทธศาสนาเกิดมาพบอริยสัจสี่ ของพระพุทธเจ้าและได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าและขอให้ได้เข้าถึงพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์ ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดไม่ต้องมาทุกข์ยากลำบากอีกต่อไปขอให้บุญกุศลนี้ถึงแก่พวกท่านทั้งหลายด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ